สวัสดีด้วยจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ มาดื่มกาแฟกัน ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ ทางพี่เด้อค่ะ ทางงานเอ้ย ทางยุโรปนี่ยังเป็นตอนเช้าอยู่ค่ะ <coughs> มื้อนี้อยู่เหนือเฮือนข้างนอกมีลมแฮงค่ะ อากาศก็ยังเย็นอยู่เลยค่ะ มา เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพิ่มมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ได้จ้ะเด้อ ดูแลสุขภาพค่ะ <coughs> ยังเช้าอยู่หาเรื่องคุยยังบ่คิดบ่ออกค่ะ มาจิบกาแฟไปนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานทางเฮือนเอ้ย Tutaphafan นี่เพิ่นแข่งฟุตบอลนะคะ ชนะ สองศูนย์ แฟนเอ้ยก็โอ้ยดีใจขนาด จักฮ้องจักโหค่ะ เอ้ยก็เป็นนำกัน ก็ม่วนไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ อ่ะใส่ให้ฟังก็แวบเข้ามานำสมองหน่อยนึงค่ะ มา อืม กาแฟหมดแล้วค่ะ มื้อนี้จักไหนได้ออกข้างนอกบ่ได้ออกเนาะค่ะนะ คือออกอยู่แต่ว่าจักไหนได้นั่งบ่ได้นั่งเพราะว่า เห็นกรมอุตุว่าฝน ฝนมีฝนนำค่ะ แต่ว่าอากาศก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง องศานี่แหละเอ้ยว่า ลมมันแฮง ลมมันแฮงก็หนาวเลยค่ะ อากาศเย็นถ้าลมแฮง เว้นแต่แดดออกก็มันสิเป็นอากาศอุ่นๆเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันค่ะ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่มาทักทายเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่เอาเอาคำสั้นนี้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องเยอะ เพราะว่ามันนั้นง่ายๆสบายๆ ทุกบ้านมีความสุขเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ